อุ้ย อุ้ย พี่น้องนู่นนะ ขึ้นอยู่หันครับผม
โอ้มันขึ้นอยู่เลย
ขึ้นตรงนี้ตัวหนึ่งครับ นั่นนั่นนั่นขึ้นอีกแล้วนะ ขึ้นปาก มาพี่น้อง มาดูลอบของเราครับผม ออกมาดูลอบหน่อยครับ เหมือนมีปลาเข้าครับหลังนี้ครับ ไม่ได้มาดูครับเมื่อวาน <laughs> แล้วก็เมื่อเช้าก็ไม่ได้มาดูครับ
ไม่ได้มาดูตั้งหลายวัน น้ำท่วมหมด
ครับ เดี๋ยวมาดูว่า
เข้าก็ตายอ่ะ
ครับ เหมือนจะมีปลาเข้าครับทรงนี้ แต่เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาครับ เตรียมตัวอะไรมาสักอย่างเลยพี่น้องเอ้ย มาแบบมาเบิงซื้อ มาดูว่าจะมีคนมายกไหมครับ แต่มองเห็น โอ้โห กี่ตัว โอ้ตัวมันตายตัวหนึ่งมันเข้าสอง น้ำท่วม
เห็นไหม
ครับ โอ้นะ ตัวเล็กตายมันกัดตัวเล็กครับ ตัวเล็กตายแล้วนะ ตัวใหญ่มันตาย อู้ นะ ตัวใหญ่ครับ อู้จะออกแล้วจะออก ตัวบ่ออกแล้วมันฝาปองขาดไป เออเนี่ย นี่ครับ สองตัว หมาน ตายตัวหนึ่ง กัดตายตัวหนึ่งครับ เกือบไม่มาดูแล้วครับเนี่ย
ไหนยกดูดิ
ครับ ตัวใหญ่ครับ
เนี่ยถ้าไม่มาตายดู
ครับ
มาดูก็เสร็จ
ใช่ครับ
ตัวเหี้ย
เอาพี่น้อง หมานมาแล้วครับผม ได้มาสองตัว ลอบของเราก็โดนขโมยไปบ้าง บ้างหลายๆเติบครับผม <laughs> เหลืออยู่ไม่กี่หลังครับ โอ้ เอาพี่น้องมันๆครับผม ได้มาแล้วตัวหนึ่งเนาะ รอบเที่ยงครับผม